ทำความรู้จักบริษัทที่เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมอย่างซันโยจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รู้จักหนึ่งในบริษัทที่รักโลกไม่แพ้ใครนั่นคือซันโยค่ะ บริษัทเคมีภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่น หลายคนอาจสงสัยบริษัทเคมีภัณฑ์สามารถเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยหรือ ต้องบอกว่าซันโยพัฒนาและจำหน่ายเคมีภัณฑ์มากกว่า สามพัน ชนิด โดยพยายามพัฒนาสินค้าใหม่ๆ เพื่อที่จะสามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้ เช่นแอคลูปเป็นเคมีภัณฑ์สำหรับผสมในน้ำมันหล่อลื่นสามารถช่วยประหยัดการใช้น้ำมันของยานยนต์ได้ ซึ่งเท่ากับช่วยลดการปล่อยเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้สามารถลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง เก้าแสนห้าหมื่น ตันต่อปีเลยทีเดียว อีกตัวที่น่าสนใจคือ Moctech เกิดจากการนำเศษไม้เหลือทิ้งมาผสมเรซิน เพื่อสร้างวัสดุที่มีผิวสัมผัสเหมือนหนัง แต่กลิ่นหอมเหมือนไม้ เป็นวัสดุทำเบาะพนักพิงบนเครื่องบินสายการบิน Japan Airlines ปัจจุบันรายได้ของบริษัทมาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อโลกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ในอนาคตค่ะ นโยบายของซันโยนั้นเป็นการทำด้วยใจอย่างแท้จริงค่ะ เพราะแผนการลดคาร์บอนของรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นแค่นโยบายไม่ใช่กฎหมาย ไม่มีบทลงโทษและไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเป็นพิเศษ แต่ซันโยยังคงยืนยันจะเดินหน้าพัฒนาเคมีภัณฑ์รักโลกต่อไป เป็นบริษัทที่น่ายกย่องมากๆเลยค่ะ